เดี๋ยวเด้อเดี๋ยววันนี้
กดไป
สี่ล่องนะครับ
กดไป
สี่ล่องครับบัดนี้
พูนพูนน้ำ
สี่ล่องนะสี่ล่องนะ one two ไป ฮึดฮึดเอาเอา
เอาเอาใจเนาะกันนี่คือเนาะ
เดี๋ยวตรวจงานที่หลังเดี๋ยวตรวจงาน
ไป
ไอ้ไอ้จานวัดน้ำอยู่เอาเอาจานวัดน้ำอยู่ ไอ้ไอ้โจซูซีเดี๋ยวไอ้โจซูซีเดี๋ยว โอ้กำลังเสี่ยงโอ้กำลังเสี่ยงไปโอ้โอ้ไปไปเร็วไปไปไปเร็ว <laughs> เอาแล้วโอ้โอ้เสี่ยงแล้วครับ โอ้เสี่ยงแล้วโอ้เสี่ยงแล้วตอนนี้ครับไอ้โจไอ้โจตีเสมอกันไหม
สองอันเยี่ยเสียไปเยอะ
เอาเอาเอา
บอกแม่งกูแพ้ว่ะ
<laughs> มักที่ท้องรอบตลอด เอาไปไปเอา
แพ้จัวไหม
ไอ้จานวัดไอ้โจเสี่ยงแล้วไอ้โจเสี่ยงแล้วไป
โอ้ลงหน่อย
ไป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 
มันแกนมาแม่งนี่
ไป ไปไปเอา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 ไปไปไอ้โจ
แกน มันเจ็บมือว่ะ โอ้
โอ้ยโจชนะ
เจ้าขึ้นเลย
เดี๋ยวกูว่าเนี่ยงหรอก
ยังไงครับผู้ชนะผู้ชนะหน้าตาผู้ชนะ
ปากก็ออก
ไอ้ตกรอบตลอดครับ
ตรวจตรวจตรวจ
เดี๋ยวตรวจงานครับวันนี้เดี๋ยวตรวจงานครับ
เยี่ยมตรวจของตัวเอง
ผ่าน
เสร็จนี่นะ
ผ่าน
นี่เนี่ยละ
ผ่าน หืมผ่านเอาผ่าน
อันนี้กูไป
ผ่าน
กูคุยได้ปะ
เนี่ย
อันนี้ของมันตีโอ้
นี่คู่เจ้า
ฟรีเลย
นี่เนี่ย
เอาคู่แหลกของพี่
โอ้ยปลูกแล้ว
นี่แม่คู่ไอ้บอดแม่เออ
นั่นดิ
นี่
ไม่นั่น
ของไอ้โจ
อ่าพลาดแล้วหนึ่ง
เออหอยโจหนึ่งเออเอาไป
นี่ห้องไอ้บอลนี่ห้องไอ้บอล
เอามันสีรองมาแม่ตี
นี่
นี่ห้องไอ้บอล
หอยบอดหนึ่งเอา
นี่ห้องไอ้บอลเอาบ่แม่น
ว่าอันนี้มันเสียบตัวเก่านี่
เสียบแล้วก็
นี่โอ้ถึง
พลาดแล้วห้าคะแนน
อันนี้เลย
เฮ้ย
สามดอกอยู่สามดอก
สามตีเอาสาม
อันนี้มันเลือดเสียบ
เอา
อยู่
ถือว่าโอ้บางทีเดีย คือไม่ไปตรวจ
พลาด พลาดเดียวเด้อ
ตรวจของโอ้เนี่ยวะ
เนี่ยอยู่
เลือกอันนี้ เลือก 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 โอ้พลาดอันเดียวหนึ่งเด้อ
นั่นนี่คือครับอย่าเพิ่งนับทุบทหาร
เด้อ
เฮ้ย อัน
นี่เด้นี่เด้
สี่
นี่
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 เมียนบ้าเนาะถือแล้วมันถือเขา
เออ อี เอาเฮ้ย
เนี่ย
เมียนทางยิงมันนี่
เฮ้ย
โอ้ผ่านเดียว
ผ่านเดียวอีหลีว่ะ ไอ้โจสี่อันมา
โก้ที่โอ
คน้ไรอัน
เกิน
โอ้
ว้า
เฮ้ยอะไร
สี่อันเดียวว่ะ ไม่นับ